วันนี้จะพามาชิมยำใหญ่หัวหมูนะคะ สูตรโบราณโบราณ ใส่ถั่ว แซ่บๆ วันนี้ฝีมือแม่รสอีกแล้วนะคะ มาค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ รอตักข้าวร้อนๆรอเลยนะคะ
มันคนเนี่ยดิ ผมพาเด็กออกไป เดี๋ยวจัดการเลย ไม่กัดเลย แล้วเป็นไงโดนทั้งนั้นเลย
มาทานด้วยกันนะคะ ยำใหญ่หัวหมูค่ะ คลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชม น้องเกอร์หรรษานะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ